มีปัญหาไหมครับว่าเมื่อไหร่เราถึงจะออก NCR เมื่อไหร่เราถึงจะออก CAR และสองใบนี้มันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับ เรามาดูว่า สอง ใบนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ คือคำแรกก่อนคำว่า NCR นะครับ NCR นะครับย่อมาจากภาษาอังกฤษคือ Non Conforming อ่า Product Report อ่าแปลว่าอะไรครับ แปลว่าใบรายงานผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นไปตามกำหนดนะส่วนใบ CAR คือนะครับ corrective นะครับ action request อ่าแปลว่าอะไรครับ request แปลว่าร้องขอนะครับ corrective action คือปฏิบัติการแก้ไข ร้องขอให้มีการดำเนินการแก้ไขนั่นเองนะครับสองใบนี้นะครับ มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเมื่อมีปัญหาครับใบนี้มันจะโผล่ออกมาครับนะครับ โดยหลักการคือใบนี้องค์ประกอบจะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันดีกว่านะครับคล้ายๆกันก็คือ โดยองค์ประกอบคือใบนี้มันจะมีอยู่ สาม ส่วนเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่มีการแจ้งปัญหา นะครับ ส่วนที่ สอง คือส่วนที่ดำเนินการวิเคราะห์หาสาเหตุดำเนินการแก้ไขและการป้องกันการเกิดซ้ำนะครับ หาสาเหตุนะครับ แก้ไขนะครับ แล้วก็ป้องกันการเกิดซ้ำอ่าส่วนที่ สาม จะเป็นส่วนที่ นะครับดำเนินการติดตามผลการดำเนินการแก้ไขครับ เป็นเรื่องของการติดตามผลนะครับ ติดตามผลการแก้ไขนะครับ นะสิ่งที่มีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือถ้าเราดูคำศัพท์ข้างบนนะครับ NCR ใช้เมื่อไหร่ครับ NCR คือนะครับ Non-Conforming Product Report นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลิตภัณฑ์มีปัญหาครับ เขาจะออกใบนี้กันนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือวัตถุดิบนะครับ หรือ packaging ในการรับเข้านะครับ แล้วก็สินค้าระหว่างกระบวนการผลิตนะครับ พวก work in process แล้วก็ finish product อ่า พวกนี้คือของที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เป็นไปตามกำหนดนะครับ หรือตกสเปคนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตกสเปค อ่า ไม่เป็น หรือว่าไม่เป็นไปตามกำหนดนะครับ หรือเกิดการ error ของ process นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุด ซี ซี พี จุด โอ พี ไอ พี หรือแม้กระทั่งเป็นการควบคุมด้านคุณภาพต่างๆ แล้วมันไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ เป็น error ของ process นะครับ อ่า หรืออีกอันหนึ่งก็คือพวกงาน reject จากลูกค้างาน reject งาน recall นะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นของที่นะครับไม่เป็นไปตามกำหนดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องกักนะครับ แล้วก็ออกใบรายงานเพื่อทำการวิเคราะห์หาสาเหตุดำเนินการแก้ไขและป้องกันการเกิดซ้ำนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องดำเนินการ ซึ่งคนที่ออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นใครครับอ่าเป็น คิว ซี นั่นเอง ถูกต้องไหมครับ เพราะ คิว ซี จะเจอปัญหาผลิตคงไม่ออก NC ให้ตัวเองเนาะ <laughs> นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกระบวนการที่ผลิตตรวจเจอปัญหาเองนะครับแล้วก็เหมือนคัดแยกออกเนาะเจอสิ่งแปลกปลอมแล้วคัดแยกออกเจอสิ่งแปลกปลอมแล้วคัดแยกอันนี้คือเป็น process การทำงานปกตินะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลิตบอกว่าทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับ คิว ซี ก็ไปสุ่มนะครับผลปรากฏคือไม่โอเคอันนั้นคือ non conforming product นะครับโอเคไหมครับก็ต้องออก NCR กันเกิดขึ้นมาในส่วนของ CAR ล่ะนะครับจะออกเมื่อไหร่ครับเมื่อระบบ มีปัญหาครับระบบมีปัญหา ระบบมีปัญหาคืออะไรก็คือไม่เป็นไปตามที่กำหนดนั่นเองอย่างเช่นข้อกำหนด จี เอ็ม พี บอกว่าพนักงานห้ามใส่เครื่องประดับแต่พบว่าพนักงานใส่เครื่องประดับอันนี้เขาเรียกระบบมีปัญหาถามว่าสินค้ามีปัญหาไหมครับพนักงานใส่เครื่องประดับ พนักงานใส่ตุ้มหูเนี่ยต้องกักสินค้าไหมครับไม่ต้องกักถูกต้องไหมครับเพราะว่าสินค้าไม่มีปัญหาอะไรมีแต่ระบบมีปัญหาครับอันนี้เขาจะออกใบ CAR กันนะครับพบว่าฝ่ายซ่อมบำรุงไม่ยอมบันทึกการซ่อมบำรุงนะครับถามว่าผลิตภัณฑ์มีปัญหาไหมครับไม่มีถูกต้องไหมครับนั่นคือเขาไม่ยอมทำตามระบบต้องออกใบ CAR ครับโอเคไหมครับกิจกรรมที่นะครับมีการออกใบ CAR กันเยอะๆก็คือกิจกรรมการ audit นะไม่ว่าจะเป็น internal audit external audit นะเมื่อไหร่ก็ตามที่พบว่าไม่ยอมทำตามกำหนดเขาจะออกใบ CAR กันเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็กิจกรรมบางกิจกรรมก็ออกใบ CAR กันเหมือนกันครับอันนี้ขึ้นอยู่กับโรงงานในการวางระบบเนาะอย่างเช่นเรื่องของการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารนะครับพวกนี้เขาก็ออก CAR กันเหมือนกันนะครับหรือนะครับ กิจกรรมในส่วนของการตรวจพบความผิดปกตินะครับคือไม่ได้ audit หรอกแต่ว่าดันไปตรวจเจอปัญหาเลยนะครับ คิว ซี เดินเดินอยู่อ้าวพนักงานใส่เครื่องประดับนี่ว่ามันไม่ได้ทำการ audit ครับถามว่าออก CAR ได้ไหมก็ออกได้นะครับ พบปัญหาระหว่างการทำงานเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับผลิตภัณฑ์มีปัญหาปัญหาที่ลักษณะคือการร้ายแรงหรือเกิดปัญหาเดิมซ้ำๆนะครับแสดงว่าเราต้องแก้ไขเชิงระบบแล้วล่ะนะครับก็คือประเภทเกิด NCR ซ้ำๆครับพวกนี้เขาจะออกใบ CAR กันได้เหมือนกันครับเพราะว่าให้แก้ไขเชิงระบบด้วยแสดงว่าระบบคุณมีปัญหาละเกิดปัญหาเดิมซ้ำๆตลอดเวลานะครับบางโรงงานก็ออกใบ CAR นะครับหรือเป็น NCR ที่ร้ายแรงนะครับอ่าพวกนี้หรือ complain อ่า complain คล้ายๆกันเลยครับ complain หรือข้อร้องเรียนที่ซ้ำๆหรือร้ายแรงก็จะออก CAR กันนะบางทีบางโรงงานก็ complain ก็จะมีใบรับข้อร้องเรียนเนาะในนั้นก็จะมีการวิเคราะห์หาสาเหตุดำเนินแก้ไขป้องกันเกิดซ้ำนะครับก็จะมีเหมือนกันก็ไปใช้ complain เลยก็ได้ครับทีนี้คำถามคือว่าเอ๊ะจริงๆใบมันก็คล้ายๆกันนี่นะครับเป็นการแจ้งปัญหาการหาสาเหตุการแก้ไขป้องกันเกิดซ้ำและการติดตามเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ เป็นใบเดียวกันได้ไหมเนี่ยอาจารย์นะครับคำตอบคือ ได้ครับ <laughs> นะครับมีหลายๆโรงก็เป็นใบเดียวกันครับ NCR กับ CAR ก็ขี้เกียจแยกกันเนาะก็ใช้เป็นใบเดียวกันได้ไม่ไม่ว่ากันครับเพราะมันเข้า concept เหมือนกันเพียงแต่ว่ารายละเอียดในตัวของใบ NCR หรือใบ CAR เราจะเรียกว่าใบอะไรก็แล้วแต่นะครับเราอาจจะเรียกมันว่าใบ CAR อย่างเดียวก็ได้แล้วก็เราก็ไปติ๊กรายละเอียดว่าอ๋อนี่เป็นเรื่องของ Product นะติ๊กอ่าอันนี้เป็นเรื่องของข้อกำหนดเรื่องของการปฏิบัติงานนะก็ติ๊กเอาก็ได้ครับ สรุปก็คือสามารถใช้ใบเดียวกันได้นะครับโอ้โหพูดมาตั้งนานอาจารย์เพิ่งมาบอกตอนท้าย <laughs> นะครับโอเคนะครับก็เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านที่กำลังงงๆอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่ถึงออก NCR เมื่อไหร่ถึงออก CAR นะครับแล้วโรงงานของพวกเราในพี่น้องเพจรอบรู้ระบบเราเรียกเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับเราเจอกันบ่อยนะครับ <laughs> นะครับโรงงานของพวกเรานะครับของพี่น้องเราในเพจรู้รอบระบบเองนะครับใช้ NCR กับ CAR ต่างกันไหมครับหรือใช้ใบเดียวกันเลยหรือแยก NCR กับ CAR บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าโรงงานเราใช้ NCR กับ CAR แยกกันไหมนะครับหรือใช้ใบเดียวกันโอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ